รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด อยากรู้ว่า
ลูกใจเย็นใจเย็น ครับ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าไม่มีอะไรกันแล้วเนี่ยนะก็แยกย้ายเกินไปทำงานเข้าใจไหม
นี่ผมกำลังจะถามท่านเศรษฐีว่าถ้าไม่มีอะไรกันแล้วเนี่ยผมจะได้ให้สองตัวเนี่ยเขาไปทำงาน
อ่าวันนี้จะไปไหนอ่ะ
ซ้อมเต้นเมื่อคืนนี้มีงาน
คืนนี้มีงาน
ผมรับงานไว้ขึ้นบ้านใหม่
เออนี่ถ้าจะไปซ้อมนะไม่ต้องไปซ้อมที่อื่นซ้อมให้ฉันเห็นอยู่ตรงนี้ฉันอยากจะดูสเต็ปว่าตอนนี้สเต็ปที่พวกแกสอนกันเนี่ยมันเก่าหรือใหม่ถ้าเก่าไปจะได้เปลี่ยนเอาของใหม่ๆเข้าไปใส่
เอางั้นเหรอครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอนิดนึงอีตัวเขาเรียกว่าเฟิร์สเลย
มายัง
ไม่ไม่รู้มาจากป่านนี้ไม่มา
เฮ้ยเงาใครวะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา
อุ้ย มาแล้ว
หลบไปเธอหลบไป
โอ้สวัสดีค่ะเสียขอโทษค่ะมามาช้าเพราะว่าเมื่อตื่นสายเมื่อคืนน่ะหนักไปหน่อยค่ะพอดีเออเปียร์แชร์ได้ค่ะก็เลยพาเพื่อนที่ตลาดไปดินเนอร์กันนิดหน่อย
เดี๋ยวแชร์กี่มือ
แชร์สิบมือค่ะ
สิบมือ
ค่ะ
มือเท่าไหร่
มือละสามสิบ เมื่อคืนน่ะเมากันเละเลยค่ะ
ดอกเท่าไหร่เนี่ย
ดอกห้าบาทค่ะ
เห็นเลย
สู้กันเลยนะสู้กันเลยนี่ต้อง
ห้าบาทนี่ต้องสู้ดอกด้วยเหรอ
ต้องสู้ค่ะมันไม่ได้
แชร์วงไหน
นี่ไม่ต้องมาอ้างเลยนะโกหกหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยเขาเปรียบเปรียบไปขาไก่ใช่ไหม
อ๋อดอกหักค่ะดอกหัก
ยังจะหักอีกเหรอโอ้โถ
เหลืออะไรวะนะ
เออเอามาก็ดีแล้วเอาตั้งวงซ้อมเลย
ค่ะ ค่ะ
จะมามีหน้ามาขอโทษอีกเหรอ
มาทำไม
ทีหลังทำงานกับฉันอย่าสายเข้าใจไหมลูกฉันไม่ชอบ
ใช่ค่ะฉันไม่ให้อภัยหรอกนะคะเพราะคุณน่ะคือตัวถ่วง
นี่แกถือดียังไงฮะมาด่าฉันน่ะเห็นไหมกินแฟบ ฮะ
นี่ ด่าลูกสาวฉันว่า กินแฟบ
ฮะทำไมอ่ะ
ทุกๆคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ทำไมทุกคนจ้องจะอำแต่ลูกสาวเนี่ย
นี่ถามจริงอะตอนตอนออกมาตอนที่คลอดคลอดบนยานอวกาศเมื่อคลอดบนโลกมนุษย์ฮะ
โอ้โห
โคตรพยานอวกาศค่ะ
เออไม่ต้องตอบมา
แล้วเนี่ยใครปล่อยออกมาเนี่ยนี่เขาคงเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ขำเหมือนชอบนะ เขาอำเขาด่าชอบ
ท่านเศรษฐีครับ
อะไร
ไหนๆก็ตัวนี้อำหนักๆลองให้อำลูกชายดูบ้างเผื่อลูกชายจะเกิด
เอางี้ลูกสาวฉันอะโดนอำไปหมดทั้งตัวแล้ว
ฮะโอ้ยอำซะแล้ว
ขอแบ่งมาให้อำลูกชายฉันหน่อยได้ไหม
เออสักคำหนึ่ง
ฉันอยากให้ลูกชายฉันโดดเด่นบ้าง
นี่ถามหน่อยเถอะเธอที่เกิดมาเนี่ยหล่อเองหรือหล่อแบบพระพุทธรูป ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันอะอำผู้ชายไม่ก็ถนัดลองอำตัวนี้ใหม่ละ
เอาเอาเอาชอบอำแต่ตัวนี้นี่หยุดสนุกกับลูกสาวสักที นี่เขาไม่ได้ให้มานั่งอำเฉยๆนะ
ก็เขาไม่ใช่หัวหน้าวงจะมาด่าหนูได้ไงคะ
แต่มันเป็นลูกสาวฉัน
อุ้ย
นี่แกอย่ามาปากดีนะ อยากตกงานใช่ไหม
เออ
ออกไปเลยไหม ตามพี่สาวแกออกไปเลยไหมวันนี้เลยไหมไป
เออใจเย็นครับทุกคนใจเย็นก่อนนะครับมีอะไรค่อยๆพูดกันนะครับโอ้ พี่แรม
โอ้ย
เออ ค่อยๆ
สำนึกสำนึก
คุณคนเดียวเท่านั้นที่
โอ้โห
กินอะไรมาเนี่ย
อะไรอ่ะ อ้าวทำไมไปอำเขากลับอย่างนั้นน่ะ ไปอำว่าเขาปากเหม็นได้ไงอ่ะ
ยังไม่ได้พูด
แล้วจะมาแค่มาฟื้นอย่างเงี้ย
ไม่ อาหารดินเนอร์ค้างค่ะ
ฟังเขาพูดก่อนลูก
มีอะไรพี่แรม
เออ
ก็มีคุณคนเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
อืม
ที่
ทำไมแก้มสากขนาดนี้เนี่ย
โอ้โห แล้วมันไปอำได้ยังไง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
คุณขาอ้ำอีกอ้ำอีกอ้ำอีก
ครับ
หนูหนูจะได้เกิด
เอาต่อเนื่องไม่ได้นึกไม่ทันนะ
ยังไงพูดไป
ต่อรอง
คุณคนเดียวเท่านั้นที่ให้ความยุติธรรมกับแรมค่ะ
แล้ว
ฟังดิฟังดิ
ขอโทษท่านเศรษฐีซะ
เออ
เข้ามาคุกเข่าเข้ามาเข้ามาดีๆคาน
นี่ดีนะว่าลูกชายฉันขอไว้นะ
ค่ะ
ไม่งั้นฉันจะไม่ให้อภัยกันเลยฉันจะเฉดหัวแกออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย
เข้ามา เข้ามาใกล้ๆ
เออ
เขาน่าสงสารนะครับป๊าป๊าดูสิ ดูเขาทำสิ
ท่านเศรษฐีค่ะ
เย้ หน้าอยู่นี่
พูดดีๆให้เขาสงสาร
ว่าแล้ว นึกว่ายังไม่หายโกรธหน้าคว่ำเชียว
เอานี่หันมาอำแล้ว
นี่แหละเอาแล้วเอาแล้วโดนแล้ว
จะทำเป็นเล่นๆนะ
ฉันจะขอโทษ
อย่าไหว้ฉัน
ทำไมคะ
แก่ตั้งเยอะ
เอาในเรื่องสิ
อะไร
เออแสดง
เอาแสดงค่ะต่อไปแรงจะไม่ทำแล้วแรงขอโทษค่ะ
ออกมานี่
รีบออกไปจากบ้านเอาตังค์แล้วออกไปเอา
อุ้ยตายแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรตายแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปส่งแชร์กัน
ส่งแชร์อะไร อันนี้เมตตานะให้ อยากจะอยู่ต่อแล้วก็เอาตังค์นี้ไปซื้อกระดาษทรายมาขัดตัวให้สะอาดซะ
ไม่ได้หรอกค่ะ
อ่ะไม่อันนี้เบาอันนี้
ขณะ
ทางท่านไม่ใช่คนคนนู้นนี้
อันนี้เบาไม่น่าเลยไม่น่าเลย
ทางท่านไม่ใช่ไปอำคนนู้นคนนี้เขาไม่ได้
กระดาษทรายเบา
แล้วดูไม่ดีพี่ผมขอโทษ ดูแบบแบบโอ้โหแบบละลาบละล้วงพี่เขาเกินไป
นี่ถามจริงอะอำกันเสร็จหรือยัง
ทำไม
จะให้อีกสองตัวมาซ้อมเต้น
ยังยังให้เขาขอโทษลูกสาวฉันก่อน
ฉันขอโทษค่ะคุณหนูฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะขอโทษจริงๆค่ะ
ขอโทษ บอกมันไปลูกให้โอกาสมัน
ฉันให้โอกาส
อืม
แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
อืม อีกครั้งเดียวเท่านั้นนะ
ได้ค่ะ ค่ะจะไม่ทำแล้วค่ะ
ซ้อมเต้น
พร้อมยัง
อุ๊ย
ซ้อมเต้น
เชอรี่
มีงานมีงาน
แอปเปิลซ้อมให้ฉันเห็นตรงนี้
ฮะ
อุ๊ยเดี๋ยวป๊าป๊าขาหนูก็อยากเป็นสาวรำวงเหมือนกันนะคะ
หืม ใครจะรำวง
หนูค่ะ
พ่อบอกกี่ครั้งแล้วหนูเป็นไม่ได้ไอ้นี่อาชีพมันเต้นกินรำกินอย่างหนูมันคือมันสูงแล้ว
ป๊าป๊า
อืม
ป๊าป๊าถ้าป๊าป๊าไม่ให้หนูเป็นสาวรำวงหนูหนีออกจากบ้าน
อุ้ย
ถามจริงๆนะทำไมท่านถึงไม่ยอมให้ลูกสาวท่านเนี่ยเป็นสาวรำวงท่านกลัวคนผู้ชายจะมาลวนลามดึงนู่นจับนี่กระทืบนู่นถีบนี่ใช่ไหมครับ
พูดซะยาวไม่รู้จะสวมตรงไหนเลยอะ
ใช่ป่ะท่านท่านไม่ชอบตรงนี้ใช่ไหมครับ
เห็นหน้าลูกไหมล่ะ
อ้าว
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าขึ้นไปเต้นอย่างนี้ใครจะมาโค้งมันไปลำ
ป๊าป๊า
อันนี้อายตรงนี้เหรอ
อายเขาสิหนูจะเอายังไงลูก
ป๋าป๋าหนูอยากเป็นสาวรำวงอ่ะ
เป็นเมงูได้ไหม
ฮะ เมียงู
เมียงู
ยืนเฉยๆไม่ต้องทำอะไร
จก
อะไรจกอะไร
เขาเอากระจกมาบังสองตัวกลายเป็นเมียงู
ไหนยืนให้พ่อดูหุ่นก่อน
ดูดิดูหุ่นดิ
ให้เขาตัดสินใจกันดิเอ็งช่วยดูหน่อยในฐานะที่เป็นเคยเป็นหัวหน้าวงเก่า
แต่มันก็ได้นะ
หมุนหน่อยลูกหมุนหมุนหมุนอืมหมุนให้มันสวยหน่อยสิลูกเวลาหมุน
สวย
เออ
หมุนเออ
พอไหมรอบเดียวพอไหม
เอาตัวเนี้ยใส่ถุงให้ด้วย
ไม่ใช่ไก่ย่าง
ได้ครับผมว่าได้
เดี๋ยวยังไงเอ่อเฟิร์สใครเป็นเฟิร์ส
นนแรม
หนูค่ะ
ไอแรมใช่ไหมยังไงก็ช่วยสอนลูกสาวจะด้วย
ค่ะ ได้ค่ะคุณหนูเชิญครั้งนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นตามสเต็ปนะจ๊ะนะ
อ้าวกระจายกันไปกระจายกันไป
ค่ะ
คะ
อ้าวพอพอพอ
นะเอาเอาพร้อมนะคะอ่ะดนตรีมาค่ะ
จังหวะอะไรอ่ะ
ออกขวาก่อนนะคะ
ค่ะ
จังหวะสามช่าค่ะ
อ่า
สโลสามช่า หนึ่งสองสาม
สามสี่หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
สามสี่หนึ่งสองสามสี่ขาขวานะคะ
เปลี่ยนท่า ดีมาก หนึ่ง สอง
อ่าได้ลูกได้อย่างนี้ดี
เออ
สวยสวย เตะให้สุด ดีลูกดี อ่า อ่าเอาให้ที่ให้เหมาะเหมาะลูก
อ๋อย้ายที่
เตะ สุดขาเตะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไปไปใจเย็นลูกออกไปไปโอ้โห
เอ้ย
เฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเฮ้ย
เอ้ย
วางมีดก่อนลูกวางมีดก่อนเออ
หลอกเล่นอ่ะ ทำอะไรกี่หมา
เชิญเลยครับรอบนี้ชาชาชา เฮ ฮาฮา เฮ เฮฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น ป่าคุยแล้วป่าคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายกันและเด็มยา
ร้องก่อนร้องอีกร้องอีกร้องอีก
กันกบร้องอบอบอยู่ข้างนากันควายร้อง
เดี๋ยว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 แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
รับเข้าวง
เอ่อนี่หนูถอดชุดให้มันไป
อ้าว ท่านเศรษฐีครับท่านเศรษฐี
นะ เอ็งว่างป่ะเอ็งมาอยู่วงข้าเหอะ
ไหนเต้นยังไงไหนดูดิดูดิ
ไม่ใช่ เขาเป็นคนขึ้นมาเต้นเขาไม่เป็นนางรำ
อ๋อนี่สเต็ปเขา
ครับ
อ๋อเอาเอาขออีกทีขออีแหวงขออีกที
โอเค
เอาเสือเต็มที่เลยเสือ
เฮ
อีกทีเฮ้เฮ้
เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองไว้ชูช่อ
ชูช่อ นางกันไทยนั้นไทยยกยอ
ไทย ไทยโยกยอเสียต่อไป
เรียกเต้นเดียวนะเรา
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าไอเสือ เอ็งอย่าเต้นเยอะกว่าหางเครื่องเขาสิ นี่เขาเป็นหางเครื่องเขาเป็นนางรำ โอ้โหนี่เต้นสเต็ปเดี๋ยวก็มันอีกแล้วเนี่ย
นี่เสือมาเล่นหงอยเลย โอ้ย
เอาคู่ใครคู่มัน
อ่ะ
คู่ใครคู่มันตามสบายลูกตามสบายอ่าแหวงแหวงขอเที่ยวเลย
เฮ
เฮ้เฮ้
เฮ ฮ่าฮ่า
เต้นไปลูก
จากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาจะคุยเดินเล่น
เฮ้ย
ลมพัดเย็นเย็น
ดี
หยุด
เดิน
ลูกดี
หยุดเลยค่ะหยุดหยุด
เล่นไปกลางนา
มีอะไรลูกมีอะไร
บ้าบ้าหนูนั่งรอตั้งนานแล้วไม่มีใครโค้งให้หนูเต้นเลยค่ะ
เอาก็นี่ไงเดี๋ยวเขาก็เต้นหยุดจบไอ้รอบนี้เดี๋ยวเขาก็คงไปโค้งหนูแหละ
ไม่เอาอะบ้าบ้าหนูเสียใจอยากได้คนเต้นด้วยอ่ะ
อืม
เอาลำบงก็แล้วกันครับท่าน
ได้ได้ได้เอาอย่างนี้อยากได้ครูเต้นเอ้ย
เป็นลำบงไป
ถ้าใครมาเต้นกับลูกฉันนะแล้วก็โค้งลูกฉันไปเต้นด้วยฉันจะมีรางวัลให้
ไปนั่ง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  เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ใครมีใครไหม
ขอบคุณครับเสีย
อ่า
อ่านี่เอา
อ่า
อ้าว
ไม่ต้องไปมองนี่ยังมีอีกตึกนึง
โอ้ ยขอบคุณครับเสีย่
นี
เต้นกับลูกสาวเสียครับ
อ่า
ลำบงลำบง
ให้ลูกฉันได้สนุกสนานให้ลูกฉันได้ได้เหงื่อออกจากตัวบ้าง
พวง
ได้ครับ
สวยๆอย่างนี้สบายเลย เออ อยากจะมีเสน่ห์ ให้สาวมาเลมาแล เสาะหาอาจารย์เข้มขลัง เป่าปังให้พวกเธอตามแจ
พอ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 หยุดก่อนหยุดก่อน เอาเงินคืนมา พวกไม่จริงใจกับลูก เสแสร้งแกล้งเต้นเห็นกับเงิน จับ
เสีย
เร็วเร็ว
เสียครับ
ชีวิตไม่เคยมันอะไรกับเขาเลยใช่ไหม ไม่เคยปลาเลยไอ้สาวน้อยตกน้ำเนี่ย เขามันก็จะตายมายืน ทำไมไม่ไปตรงไปเต้นกับเขา
ได้ผมไม่หลุยได้ผมนั่งได้ผม
เออเสียให้พวกพวกผมจะแก้ตัวนะครับเสีย
แกตัวอะไร
ให้เต้นเต้นใหม่อีกทีครับเอาเงินอย่าเอาคืนเลยครับ
ไม่เอาแกเสแสร้งแกล้งเต้นกับลูกสาวฉันไปนั่งเลยลูกเดี๋ยววันหนึ่งนะต้องมีชายหนุ่ม ไม่ชายใดก็แล้วแต่ละต้องเล็งเห็นความสวยของลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร
หนูร้อนนี่พัดลมอะ
โอ้
อ๋อไม่ใช่ไดเป่าผม
ไม่ใช่พัดลม
ไม่ได้เสียบปลั๊กค่ะ
พวงมะนาวตัวน้องเป็นสะเอาลำวงเลยไหมครับ
จังหวะอะไรก็ได้
จัดลำวง อ่ะช้าช้าช้ามันมันไปเลยดีกว่ารอบนี้
เดี๋ยวก็มีคนมาโค้งลูก
อ่ะได้ได้เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อยากจะมี
เล่นตัวด้วยเล่นตัวด้วย
พ่อแกเรียกไอ้ถึก สาวสาว
โอ้
สาวแก่
แหมมาตามเท้าเลย
แม้แต่กระเทยยังบอกผมล่ำบึก มา
แหม
เต็มยา
เอ้ยนะโหเอาของบ้านเอา เป็นไงเป็นไง
หมดรอบแล้วครับหมดรอบแล้ว
เชิญครับ หมดไวมั้ง ขึ้นมาอย่าลุ่มล่ามนะครับซื้อพวงมาลัยด้วยนะครับด้านซ้ายครับพวงมาลัยครับ
เออเดี๋ยวรอบหน้าผมโค้งคุณนะครับ
เก่งนะคุยกับได้เลย
เฮ้ย
อะไรอะ
คนคนลูกฉัน
อุ้ยพี่รูปหล่อชื่ออะไรคะ
อุ้ย
เออผมชื่อขวัญครับไม่ว่าน้องสาวคนสวยเอ้ย
อุ้ย
สวย
สวยค่ะ
คนสวยชื่ออะไรครับ
ชื่อปูจ๋าค่ะเป็นลูกของเศรษฐีเป้าค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เออ เออ กินเจได้บุญแล้วถ้าเกิดอยากจะกินคุณเนี่ยต้องทำไงครับ
เก่งนะใช่อยากกินไก่
ไอ้นี่
เออ
ดิบ
ฮ่องกงไปไกลเออไปห้องคุณเลยดีไหมครับ
ว้า เอาลูก
เออ
เข้าใจชมลูก
ขอโทษครับจะมีตัวอะไรออกมาจากปากเขาไหมครับ
แย่ ใช่เอเลี่ยน
คนคนไม่ใช่เอเลี่ยน
เดี๋ยวรอบหน้าผมโค้งคุณนะครับ
นี่ถามจริงอะใจคอคุณนะไม่คิดว่าจะเหมาฉันไปเต้นบ้างเหรอคะฮะนี่คุณมีความสุขมากเหรอที่คุณเต้นศพเนี่ย
ใครเป็นศพ แกสิศพไปเลยไปแหม
โอ้ยโทษโทษค่ะทะล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าผมเหมาคุณก็ได้ครับถึงแม้ว่าคุณจะสวยสู้ปูจ๋าไม่ได้
โอ้โห
ใคร
คุณ
สวยสู้นี่ไม่ได้
จ้ะ
นี่คุณมองยังไงรูปร่างมันก็เหมือนพวกซากสัมสัตว์อย่างนั้นนะคะ
ป้าป้าคะไล่มันออกเลยนะคะหนูทนไม่ไหวแล้วค่ะ
เออขอโทษค่ะเออนี่ฉันล้อเล่นฉันไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ
แกเพื่อนเล่นแกเหรอป้าป้าไล่ออกเลยค่ะ
ฉันดูกันมานานแล้ว
แหลม มานี่ดิ
ตั้งแต่ที่บ้านแล้วอำแต่ลูกสาวเนี่ยออกไปจากวงนี้เลยไป
ขอโทษท่านสิ เร็วๆสิ
คำพูดของแกทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันจดแล้วก็ทำเอาไว้มาตลอด แต่แกก็ยังมาทำในงานแห่งนี้
ท่านเป่าค่ะข้าน้อยผิดไปแล้วค่ะ
เอามันไปประหารอะไรเนี่ย
ท่านเศรษฐีค่ะอีฉันผิดไปแล้วอีฉันขอโทษจริงๆแต่จะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
เก็บคำขอโทษเขาไว้เถอะ ฉันจะไม่ให้อภัยแกอีกต่อไปแล้วออกไปซะ วงนี้ไม่ต้อนรับคนอย่างแกตามไปอยู่กับพี่สาวของแกนั่นแหละ อะไร
ตุ๊กตา
จะเล่นเอาตุ๊กตาทองหรือไงเนี่ย
เอามา
กันงงไง
อ๋อ ออกไปซะ
เฉดหัว
คุณกุ้งเต้นขา
กุ้งพระ
ป้ากุ้ง
กุ้งไหนเนี่ย
ผ้ากุ้ง
กุ้ง
คุณพากุ้งขา ช่วยแรมด้วยช่วยแรมช่วยแรมเขาจะไล่แรมไปแล้วแรมไม่มีที่ไป
เมื่อหัสเดิมนั้น ข้านี้ เคยรักเจ้า ปานดวนใจ แต่ชะไหนใหญ่เรา ทำไมกัน
ทำไมทำไมองค์ราชบุตรถึงได้ผลักไส จันแรมเยี่ยงนี้จันแรมรับไม่ได้เพคะ
ออกจากชีวิตฉันไป
ก็ฉันไม่ใช่ไม่ใช่
อาการมันเอาชมาอะไร
ไม่ใช่ลิเก บ้านี่ดูลิเกเยอะหรือไงเนี่ย
มาชวนเล่นนะแอม
ขอโทษค่ะ
ฉันช่วยเธอไม่ได้จริงๆนะเธอทำตัวเองอ่ะฉันขอโทษจริงๆ
ฉันไม่มีที่ไปนะคะ
เออ โถ่เอ้ย
ไปขอโทษลูกสาวฉัน
ฉันไม่ขอโทษมันหรอกค่ะ
อ้าวอ้าว
ที่ฉันให้โอกาสแกแล้วนะ
ถ้าไม่หรอกค่ะถ้าให้ไปไหว้ขอโทษแล้วก็เท้ามือไปจิ้มดีกว่าค่ะ
โอ้โห
ป้า
พูดถูกใจมาก
ออกไปซะรีบออกไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะฆ่า ไป
ฉันไม่ไปเดี๋ยวพอไฟไล่ส่งแล้ว
ใจเย็นนะครับ
ปากดีนะ
ป้า
ขอโทษขอโทษลูก
ขอโทษฉันไม่ขอโทษ
ไม่ขอโทษ
อะไรอะ
พูดดีๆ
สี่มาสี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวงุงงิงอะไร ก็จะเล่นเนี่ยมันไป เหมือนแบบยาไม่ถึงแล้วฟุ้งซ่าน
อะไรจะบอกว่าไล่มันไปไม่ยังไงไล่มันไป
ก็กำลังจะทำ
มันต้องบทบาทเยอะกว่านี้สิ
นี่ไม่ใช่ลิเกออกไปซะออกไปซะ ตามไปอยู่กับพี่สาวแรม
อยากไปค่ะพี่ไผ่อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ
ต้องหิ้วออกไป
ใช่
ไปจัดการ
หิ้วมันออกไป
ได้ครับเสีย
หิ้วออกไป
ได้ได้ได้โอ้โหจัดการให้
ต้องใส่ถุงมือกันด้วย
ทำไมต้องใส่ถุงมือขนาดนี้ด้วยวะ
อ้าวเดี๋ยวพิษมันแล่นเข้าสู่หัวใจครับ
เฮ้ย
สกปรกขนาดนี้ศพน่าจะตายมาหลายวันแล้วครับดู
ไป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 
นี่นี่นี่คุณสองคนขา
ครับ
ถ้าหิ้วไปอย่างเงี้ยฉันว่าใส่ถุงไปดีกว่าคนก็ไม่เห็นนะคะ เนี่ย
เดี๋ยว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  รู้จักกันด้วยเหรอ
ไม่อยากจะรู้จักหรอกค่ะเหม็นกลิ่นคนจน
ไม่เป็นไรนะใจเย็นๆเอา
ๆเกลียดคนจนนักเหรอ นี่อะไรอีกแล้วนะแก
เนี่ยพ่อผูกอย่างเงี้ยเมื่อไหร่หนูจะได้วางหนูจะได้กินของพ่อล่ะเออ
เออ หมด เลยอ้าวหมด ตายยันนี่ออกด้วยยันนี่ออกด้วย
พอแล้ว